ฟ้าสยามศิษย์ไทยแลนด์นะครับเจ็บขาตั้งแต่ยกที่สามครับทำให้เป็นอุปสรรคครับพลาดท่าพ่ายให้กับปราบพิภพเอราวัณครับได้แค่ชิงอันดับที่สามเดี๋ยวไปดูหลังเกมกันเลยครับ เป็นไงบ้างฟ้าสยามเจ็บขาเหรอ
ครับผม
เจ็บตั้งแต่ยกไหนครับ
ยกสามครับ
ยกสามไปเตะโดนเขาหรือโดนเขาเตะ
เตะโดนครับ
เตะโดนหัวเข่าเขาเหรอ
เตะศอกครับ
อ๋อเตะโดนศอก
อ๋อ
โอ้ยบวมเลยครับ ขาบวมครับ
โดนอะไรไหน นี่เหรอ อ๋อ
อ่ะก็มีอะไรอยากจะบอกแฟนๆบ้างน้องชาย
ก็ ขอโทษครับที่วันนี้ทำให้ผิดหวังครับ ครั้งหน้าทำให้ดีกว่านี้ครับ
อืม ก็ยังเหลือชิงที่สามอยู่ นะต้องไปเจอกับเพชรอ่าวไทยเป็นไงบ้าง
ขาบวมขาบวม ใส่ขาเนี่ย
คิดว่ายากไหมเจอเพชรอ่าวไทย
ขาบวมขาบวม
ไม่นะ อ่ะก็เดี๋ยวตามเชียร์กันต่อนี่ เจ็บขา
เจ็บขาเจ็บขา บวมเลยป่ะ
สามยกนอกในฉายา
ถูกหนึ่งผิดหนึ่งเว้ย
เข้าข้างใน
เนี่ยจะเข้าสองตัวซะหน่อย
มึงไปเตะที่สองสามที
เอ่อ เชิญฟ้าสยามรับสี่หมื่นก่อน